พี่หนุ่มดีเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะ
อืมฮึ
ดูสังเกตดิช่วงแรกๆหนูมันเข้ามาหนูบล็อก
โดนอะไรมาตาหวาน
โดนบล็อกเฟซบุ๊กอะดิ
อ๋อเหรอเลยมาปอทนะวันเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอเค
คือมันแย่ตรงนี้แหละมันแย่ตรงที่ว่าเอาเฟซปลอมใช้หน้าหนูจริงไปหลอกน้องอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ให้เขาโอนเงินไปให้2,000
อ๋อ
แต่น้องคนนั้นอ่ะเขารู้ไงเขาก็แบบเขาก็รู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัยอ่ะ
อืม
ก็เลยเพื่อนเขาบอกว่าอย่าเพิ่งโอนเลยถามก่อนดี
อืม
แต่อีเฟซบุ๊กปลอมอ่ะดันส่งเฟซบุ๊กจริงของหนูไปให้น้องคนนั้นหนูก็เลยติดต่อกับน้องคนนั้น
โอเคเดี๋ยวเราพบพนักงานสอบสวน
ก็เลยได้คุยกัน
คุณสารินีครับ
ค่ะ
แจ้งความเรียบร้อยแล้ว
แจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ตกลงที่มีคนเขาสงสัยว่าเราจะปั่นกระแส
อ๋อไม่ได้ปัดกระแสค่ะคืออันนี้มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
ครับ อืม
เป็น เฟซบุ๊กปลอมที่เขาทำขึ้นมาจริงๆ
ครับ
แล้วหนูก็ไม่ได้ปั่นกระแส
อืม
จะไปปั่นกระแสทำไม
ไม่มีประโยชน์
บางคนบอกว่าไม่มีงานหากระแสไม่ใช่ค่ะ
อือฮึ อ๋อฮะ
มันเป็นเรื่องจริง
อ๋อมีคนสงสัยอย่างนั้นใช่ไหมเออแล้วเขามากล่าวหาเรา
หนูอยู่กับความเป็นจริง ใช่ค่ะ หนูอยู่กับความเป็นจริงหนูไม่ได้อยู่กับสิ่งที่หลอกลวง
ครับ ครับ
ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายค่ะ
อืม ได้ โอเคครับ คุณสรณีตาหวานครับ วันนี้มาปอทเสร็จพบพนักงานสอบสวนแล้วทางตำรวจแนะนำยังไงบ้างดำเนินการยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ ทางคุณตำรวจเขาก็แนะนำมาแบบนู้นแบบนี้ก็เราก็พอที่จะเข้าใจแล้วก็ขอบคุณที่คุณตำรวจ
อืม
ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี
ครับ อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับเราบ้างไหม
ก็อยากจะบอกกับแฟนคลับว่า ของปลอมน่ะอย่าไปเชื่อต้องเชื่อของจริงเพราะว่าพี่ก็บอกไปแล้วว่าเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอม
อืม อืม ครับ ครับ
ของปลอมคือไม่มีตัวตน
อืม
แม้ที่เขาจะไลฟ์สดเขาก็ไม่กล้าไลฟ์
อืม
โทรหาใครเขาก็ไม่กล้าโทร
ครับ
แต่ถ้าเป็นของจริงเนี่ย คือเขากล้าโทรเขากล้าไลฟ์
อืม
อย่างเมื่อวานน่ะคือบอกไปแล้ว
อืม
พยายามที่จะบอกชี้แจงแก้ไข
ครับ
แต่ก็ทุกคนก็ยังไม่เชื่อ
อืม
เหมือนกับเขาเรียกว่าปั่
อ๋อ
นเพื่อหายอดไลค์ยอดวิว
เขา
ให้กับเฟซบุ๊กปลอม
เขาหาว่าเรามาปั่นน่ะเขาคิดว่าเราเป็นคนปั่น
เขาคิดว่าเราเป็นคนปั่นเขาคิดว่าเราเป็นคนเขาคิดว่าเราเป็นเฟซปลอม
ปั่นเองอีกเออ ครับ
เขาคิดว่าเราเป็นตัวปลอม
อืม
แต่ที่จริงแล้วน่ะคือตาเลด คนที่ตาเลดชั่วชีวิตเนี่ยไม่มีใครนอกจาก พี่ตาหวาน
อ๋ออ๋อ
เพราะฉะนั้นอยากให้เชื่อว่า ระหว่างของจริงกับของปลอมนะให้แยกแยะออกให้ได้
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ตำรวจที่ช่วยเหลือ
ครับ อืม
ทางด้านของ เฟซบุ๊กปลอม
ในการตรวจสอบให้เรา
ใช่แล้วค่ะ
ครับไหนหน้า Facebook จริงของเราเป็นยังไง
เดี๋ยวนะคะ
คนจะได้เข้าไปดูได้ถูก
ตอนนี้คุณแม่โทรเข้าค่ะรับไม่ได้
โอเค โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ